คลิปเนี้ยคิดตั้งนานว่าจะฝากถึงเจ๊วันอีกรอบดีไหม แต่ก็นั่นแหละฝากถึงอีกรอบก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเผอิญ ไปคลิก ไปไล่ดูว่าเราอะไปด่าเจ๊ไว้ตรงไหนอะไรยังไง ไล่ดูหลังบ้านมันไม่เจอแต่มันก็ไปเจอแค่เรื่องอย่างเงี้ย คือหนิงเนี่ยแทบจะไม่ต้องไล่อะไรด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ใช่ว่าอีหนิงจะไม่มาแก้ต่างแก้ตัวอะไรนะ คือหนิงเนี่ยไม่เคยว่าร้ายให้เจ๊จริงๆ แต่เวลาใช้คำพูดเนี่ยอาจจะพูดไม่สวยงาม เช่นว่าอ่ะหนิงเนี่ยไปพาดพิงถึงคุณทนายแต่ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละทนายมันมีหลายทนายที่เราคุยกันหลังบ้านเนี่ยเพราะอีบีมันชอบเอาเรื่องคดีมาคุยมาวิพากษ์วิจารณ์กัน ก็โอเคล่ะการวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนไหนก็ช่างการทำงานของ หลานเจ๊เนี่ยคุณทนายเนี่ย อีหนิงน่ะอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบ ไม่ได้ให้คะแนนบวกแต่ตัวเนี้ยอีหนิงก็ไม่ได้มีเจตนา เลวร้ายหรือว่าไปอคติกับคุณทนายเพราะใครก็ช่างที่เป็นคนของเจ๊เนี่ย อีหนิงจะให้เกียรติเต็มที่แต่บางเรื่องเนี่ยที่เราวิพากษ์วิจารณ์การทำงานอันนั้นมันก็คือเจตนาบริสุทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ใช่เราจะมีอคติส่วนตัวเพราะว่าต่อให้เราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ยบางครั้งอ่ะการทำงานของเขาในมุมมองเราอ่ะ เรามองแบบนี้เราก็ต้องพูดกันตรงๆแต่ที่หนิงเนี่ยไม่พูดในกลุ่มหรือพูดกับเจ๊ตรงๆเพราะหนิงไม่อยากให้เจ๊น่ะเครียด เข้าใจไหมล่ะเพราะฉะนั้นน่ะบางครั้งน่ะถ้าเสียงที่หนิงพูดไปไม่ได้ชมแต่เป็นการติ แล้วทำให้เจ๊ไม่สบายใจอันนี้อีหนิงก็ต้องขอโทษด้วย แต่โดยเนื้อแท้ไม่ได้มีเจตนา เหี้ยหาหรือว่าอคติกับคุณทนายเขาเลยแล้วก็ต้องขอโทษคุณทนายด้วยถ้าอีหนิงวิพากษ์วิจารณ์การทำงาน เป็นที่ไม่พอใจของเจ๊แล้วก็ทนายซึ่งอีหนิงมั่นใจว่าคุณทนายเขารับได้เพราะวิพากษ์วิจารณ์กันปกติการทำงานของคนเนี่ยมันมีทั้งคนชมและคนติเป็นเรื่องปกติ นะคะเสร็จแล้วมาเรื่องพาดพิงถึงสามีเจ๊อันเนี้ย อีหนิงยอมรับว่าใช้คำพูดไม่เหมาะสม เพราะว่าแต่มันเป็นเรื่องที่ มันไม่ใช่ความลับมันเป็นสิ่งที่เราคุยกันในกลุ่มตลอด และอีบีเนี่ยบางครั้งมันก็มาเซาะมาแซะ บางทีเราก็คุยไปตามเนื้อเพราะปกติคุย 99% กับอีบีเนี่ยจะคุยเรื่องคดี มันไม่ได้มานั่งคุยกันนินทาเจ๊หรือนินทาใครนะ ส่วนใหญ่เราจะคุยกันหลังบ้านเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องคดีเดี๋ยวหนิงจะสไลด์ให้ดูทั้งยวงก็จะคุยกันเรื่องคดีซะส่วนใหญ่ แล้วที่เราไม่คุยกันในกลุ่มเนี่ย เพราะเราไม่อยากให้เจ๊เครียดเราไม่อยากให้คนที่เขาอะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้มารับรู้ทุกเรื่องมันจะทำให้เครียด เสร็จแล้วใช้คำพูดไม่เหมาะสมเกี่ยวกับสามีเจ๊หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ อันเนี้ย ก็บอกเลยว่าเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมทำให้เจ๊ไม่สบายใจก็ขอโทษเจ๊ไว้ด้วย ต้องขอโทษคุณลุงไว้ด้วยจริงๆแล้วไม่ได้มีอคติอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว จริงๆแล้วรับรู้มาตลอดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวเจ๊ แล้วก็ คือ ไม่ได้แฮปปี้ในตรงนี้เลยสิ่งไหนก็ช่างที่มันเป็นความทุกข์ใจของเจ๊เนี่ย อีหนิงทุกข์ด้วยอีหนิงเดือดร้อนด้วยแต่เวลาเราใช้คำพูดบางทีเราพูดแบบไม่ได้ดูสวยงาม พูดเหมือนภาษาบ้านๆที่อาจจะฟังดูและดูทุเรศ เพราะว่าการแชร์ไปเนี่ยแชร์ไปโดยที่ไม่เอาเนื้อหาที่คุยไปบางคนก็จะต้องเกิดความเข้าใจผิดอยู่แล้วอันนี้อีหนิงยอมรับแล้วก็ต้องขอโทษเจ๊อีกรอบหนึ่ง แล้วถ้าตรงนี้มันเป็นการทำให้ครอบครัวเจ๊เสียหายหรือเสื่อมเสียอะไรก็แล้วแต่ เจ๊จะดำเนินคดีทางกฎหมายกับอีหนิงก็ยินดีนะไม่รู้สึกโกรธในเรื่องนี้เลยเพราะถือว่าคุณก็ปกป้องสิทธิ์ของคุณได้ในตรงนี้ แต่แค่จะออกมาพูดสารภาพตามตรงว่าอีหนิงไม่ได้มีเจตนาในด้านลบกับเจ๊เลยไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้าน ไม่เคยคิดอคติกับเจ๊เลยแล้วเทิดทูนยกย่องให้เจ๊เป็น ผู้มีพระคุณตลอดเพราะเจ๊ช่วยเหลืออีหนิงเนี่ย ช่วยเหลือจริงๆช่วยแบบไม่ได้มีอะไร ช่วยแบบบริสุทธิ์ใจจริงๆเจ๊เป็นคนดีช่วยเหลือย่าย่น ตัวเนี้ยอีหนิงเนี่ยสัมผัสมาโดยตลอดมันทำให้อีหนิงจะลบภาพตรงนี้ออกไปไม่ได้ เจ๊ไม่พอใจ ที่หนิงพาดพิงในด้านไหน ใดๆเจ๊ก็แล้วแต่อีหนิงเข้าใจได้นะ อีหนิงเข้าใจได้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพราะเราอยู่กันมาเนี่ย เรารู้ว่าความรู้สึกนึกคิดเจ๊เนี่ยมันเป็นยังไงหลายปีที่เรานั่งคุยกันเจ๊ถูกกระทำมาโดยตลอด เจ๊ถูกกระทำจากไอ้พวกขยะโซเชียลที่มันไม่เคยรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเจ๊เลยมันเอาเจ๊ไปนั่งบูลลี่ไปด่าทอไปด้อยค่า สารพัดสารพัดมันแบล็กเมย์เสียงเจ๊หรืออะไรก็แล้วแต่ในอดีตที่ผ่านมาซึ่งตัวเนี้ยมันทำให้เจ๊น่ะเครียดเป็นปีๆนานนับปีนานแรมปี เพราะฉะนั้นน่ะ ตรงนี้เราอ่ะไม่ได้มีคิดในด้านลบเจ๊เลยเจ๊คือผู้ที่ถูกกระทำมาโดยตลอดแล้วเราจะมีแต่ความเห็นอกเห็นใจเจ๊มาโดยตลอดเพราะเจ๊ไม่ได้เข้มแข็งเหมือนอีหนิง เจ๊ไม่ได้มีเกราะป้องกันที่แข็งแรงเหมือนอีหนิง เจ๊มีเรื่องเยอะแยะที่เกิดขึ้นในชีวิตตัวเองช่วงนี้หลายๆอย่างต้องแบกรับ ต้องเข้มแข็งต้องยืนด้วยขาตัวเองอย่างแข็งแกร่ง ซึ่งปกติ เจ๊จะมีคนที่เคียงข้างจะเป็นคนคอยดูแลเจ๊แต่หลังจากมันมีเรื่องความเจ็บความป่วยเข้ามาอะไรต่างๆคือมันทำให้เราแบบเข้าใจไหมอีหนิงจะไปซ้ำเติมเจ๊ทำไมอีหนิงจะไปสาปแช่งคนในครอบครัวเจ๊ทำไม มันไม่มีเหตุผลอะไรเลย จะไปอ้างบอกอีหนิงสาปแช่งอะไรคือการสาปแช่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่อีพวกนั้นเนี่ยมันบูลลี่ความเจ็บความป่วยของครอบครัวเจ๊ แล้วเราคุยกัน ว่าจะต้องทำยังไงให้เจ๊ไม่เครียดกับคำสาปแช่งเหล่านั้น เราก็เลยคุยกันอยู่หลังบ้านว่าเวลาเราไปคุยหน้าไมค์ ให้พูดไปเลยว่าเจ๊โอเคกับเรื่องพวกนี้ โอเคกับการสูญเสียโอเคกับทุกสิ่งทุกอย่าง เสียงกลด่าสาปแช่ง ให้คนในครอบครัวเราเป็นอะไรไปมันจะได้ดูเบาบางลงซึ่งเจ๊ก็โอเคในจุดนั้นซึ่งเราก็ได้พูดคุยกันเพื่อจะรับมือกับคนที่เขามาบูลลี่หรือมาซ้ำเติมเจ๊ในเรื่องนี้ นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ต้องการที่จะ มาให้เจ๊ มาคุยด้วยหรือว่ามาคืนดีหรือว่ามาให้อภัยไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้น แค่อยากจะบอกว่าอีหนิงไม่เคยคิดร้ายกับเจ๊เลย ต่อให้ชั่วโมงเนี้ยเจ๊ไปนั่งด่าอีหนิงเนี่ย อีหนิงยังรู้สึกเหมือนเดิมกับเจ๊นะ อีหนิงไม่ได้อยากได้เงินได้ทองหรืออยากได้สนับสนุนหรืออยากได้อะไรกับเจ๊นะ แต่คุณงามความดีที่เจ๊ช่วยเหลือคนเนี่ย คือ ไม่ใช่ว่าเราจะพูดอวดอวยเอาใจเพราะเราอยากจะได้อะไรหรือว่า อยากจะกลับมาคืนดีมาคุยหรือว่ามาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมหรือนานดาใดๆก็แล้วแต่ แต่ที่พูดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพราะว่าเจ๊เนี่ย คืออีหนิงไม่สามารถจะไปเป็นศัตรูกับเจ๊ได้ไม่ใช่เพราะอีหนิงกลัวกฎหมายกลัวคดีความ กลัวอะไร ส่งมาเลยไม่กลัว แล้วก็ไม่รู้สึกโกรธด้วย สามารถเข้าสู่กระบวนการทุกอย่างได้หมดน่ะไม่ได้เกรงกลัวเรื่องพวกนี้ แต่แค่เจ๊เนี่ยมีเกราะของคุณงามความดี ที่เราปฏิเสธไม่ได้ เจ๊ช่วยคนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เจ๊ช่วยเหลือทุกคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก คนรอบตัวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเจ๊ที่เขาไม่มีอยู่มีกินหรือว่าเขาเดือดร้อนค่ารถค่าลาหรืออะไรก็แล้วแต่ เจ๊ช่วยโดยไม่เคยร้องขอคำขอบคุณด้วยซ้ำ ตัวนี้แหละมันทำให้ คือเราไม่สามารถจะคิดร้ายกับเจ๊ได้นะเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เพราะเรายังมองมุมที่เราจะไปคิดร้ายกับเจ๊ไม่ออกว่าจะมุมไหน ถึงแม้จะในอดีตเนี่ยเจ๊จะเคย เอาเรื่องของอีหนิงเนี่ยไปส่งให้อีแตกแหลมหรือจะอะไรกันแล้วแต่เหมือนตอนเนี้ยที่เจ๊ไปนั่งด่าอีหนิง อะไรก็แล้วแต่ ในช่องนั้นช่องเนี้ย อีหนิงไม่รู้สึกที่จะไปเดือดดาลใส่เจ๊เลยคือมันไม่มีความรู้สึกตรงนั้นน่ะ แล้วหนิงจะไปคิดร้ายกับเจ๊ หลังบ้านหน้าบ้านอะไรมันไม่มีจริงๆ ต้องบอกไว้ตรงนี้นะคะ
นี่เป็นอีกหนึ่ง หลักฐานที่ตอนนั้นคุยกับอีบีหลังบ้าน ประมาณ วันที่31 ธันวา ตอนนั้นน่ะพวกเราก็ ตอนนั้นน่ะจำได้ไหมที่เจ๊บอกว่าเจ๊น่ะจะหายออกจากตรงนี้ไปเพราะว่าต้องไปดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็เจ๊ได้มาเล่าให้ฟังในกลุ่มเรื่องของโรคหัวใจพองโต อีบีมันก็มาคุยกับอีหนิงหลังบ้าน สอบถามแต่ตอนนั้นเจ๊ยังไม่ได้กดออกจากกลุ่มแต่เพียงแต่ มาส่งข่าวให้พวกเราว่าจะ พักยาว เพราะว่าไอแล้วก็หมอเขาตรวจหัวใจอยู่ ก็คุยกันประมาณนี้แล้วมันก็มาถามเราหลังบ้านตอนนั้นน่ะนะ แล้วก็คุยกัน ก็จะเข้ามาคุยอยู่หลังบ้านตอนนั้นเจ๊ยังไม่ได้กดออกจากกลุ่มแล้วมันก็มาถาม ว่ามีลูกกี่คนทั้งที่มันน่ะคุยอะไรต่ออะไรมันก็คุยในกลุ่มกับเจ๊ประจำอยู่แล้วแหละแต่บางทีมันก็มาถามเราก็เผลอคุยเผลอพูด ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นเราก็คุยกันเราบอกว่าเจ๊เขาออกไปนะดีแล้วไม่ต้องมายุ่ง ตรงนี้เพราะว่ามันเครียด แล้วแกเป็นมีเกี่ยวกับโรคหัวใจ อีบีมันก็ยังบอกว่าให้แกออกไปอ่ะดีแล้วออกไปเหอะนั่นแล้วเราก็กดข้อความคุยกันน่ะเนาะตอนนั้นน่ะ
แกเยอะแยะ ครอบครัวแกเมืองไทยก็ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวเขาน่ะดูแลกันดี ไอ้เรื่องครอบครัวเนี่ย ไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกครอบครัวเขานะครอบครัวใหญ่ ก็มีหลานมีลูกเขาอยู่เคียงข้างเจ้าวันน่ะ
เพราะมันมาถามไงว่าแกมีใครดูแลไหมมีลูกกี่คนเราก็พูดตามตรงอ่ะเนาะคุยให้ฟังปกติเนิบนาบเนิบนาบ โดยไม่ได้มี อคติอะไรแอบแฝงเลยเกี่ยวกับตัวเจ๊วันเนี่ยเกี่ยวกับตัวเจ๊แกเนี่ย
แต่ก็คิดถึงแกเป็นห่วงแก แต่ก็ไม่อยากจะดึงแกมาวุ่นวายอะไรอ่ะ แล้วอีกอย่างแกได้ กำลังใจจากทนายด้วยเพราะทนายก็คอยกระทุ้งแกไงอยู่ตรงนี้มันมีแต่โดนด่า ทำให้แกเครียด
นั่นแหละตอนนั้นน่ะก็คุยกันประมาณนั้น เราก็บอกว่า แกก็มีลูกมีหลานแกลูกพ่อมันก็มาถามเราอะเนาะว่ามีใครดูแลเจ๊เขาไหมคุยกันน้องแง่งงแง่งอย่างนี้แหละ มันไม่ใช่ว่าเราเนี่ยมานั่งด่าเจ๊หรือว่ามานั่งนินทาเจ๊หรืออะไรอย่างที่เจ๊เข้าใจหรอก ไอ้ที่มีเสียงคุยเรื่องไม่ดีออกไปน่ะเกี่ยวกับตัวเจ๊นั่นคุยตอนในกลุ่มรวมที่บีมันมาปั่นแค่นั้นเอง
ต่อไปนี้ก็จะมีแต่พวกเรา 3-4 คนนั่นแหละ ก็ใครกับมันไปขยันก็ด่าไม่ขยันก็หยุดนอนเหมือนฉันเนี่ย รักษาสุขภาพ ตัวกันเอาไว้ก่อนนะเจวันนะ เกิดอยู่ๆช็อกขึ้นมาอะไรขึ้นมาผัวก็อยู่โรงพยาบาล แกก็อยู่คนเดียวไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับลูก
นั่นแน่เราก็นั่งคุยโสเลอย่างนี้แหละก็ประเด็นง่ายๆก็ว่าคิดถึงแกเพราะคุยกันประจำไม่ได้คือไม่ใช่ว่าเราน่ะจะมา เล้าหรือจะอะไรนะแต่อยากจะทำความเข้าใจให้กับทุกคนแค่นั้นเอง ว่า คนที่เรารู้จักทุกคนรอบตัวเราอ่ะไม่เคยมีมนุษย์หน้าไหนมาด่ามาว่าหรือว่ามาว่าร้ายให้เจวันนะเอาจริงๆเนี่ย
แกก็โตที่นี่เกิดที่นี่ลูกครึ่งของแก
แล้ว ใช่แล้วมันก็มาถาม
แกไม่มีลูกคนไทย
ก็คุยกันธรรมดาอย่างเงี้ยจะประมาณนั้นเลย เพราะว่าตอนนั้นน่ะเอาตรงๆอ่ะเรามีแต่ดีใจด้วยซ้ำให้แกไปอยู่อย่าไปยุ่งกับแกเลย เวลาอีบีมันจะมาพยายามจะดึงเรื่องเงินเรื่องทองให้เราไปคุย เดี๋ยวเราจะสไลด์ให้ดูเราบอกปัดตลอดว่าอย่าไปยุ่งกับแก อย่าไปคุยเด็ดขาดอย่าไปอะไร เด็ดขาด เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เจ๊เขาก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับอีบีนี่แหละ เราก็พูดตลอดว่าอย่าไปเอาเรื่องปวดหัว ให้ใครเขาเลย ก็เนี่ยก็มันก็ไม่เคยมีอะไรที่ว่าจะไป คิดร้ายกับเจ๊หรือว่าอะไรทั้งนั้นน่ะ ถึงแม้มันจะมีเสียงที่บีแชร์ไปแต่เสียงนั้นน่ะเป็นเสียงคุยกันในกลุ่มตอนที่บีมาปั่น แต่คุยกันหลังบ้านน่ะ จะไม่มีอะไรเลยที่มานั่งด่าว่าเจ๊วันหรือว่าหาเหวอะไร คือเจตนาน่ะไม่เคยคิดร้ายเอาอย่างนี้กันแล้วกันไม่เคยมองเจ๊ในด้านลบไม่เคยอคติ ไม่เคยมีอะไรคาใจอ่ะเอาอย่างนี้กันแล้วกัน ถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ย เจ๊จะแยกไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เอาเรื่องของเราไปให้พวกนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกครั้งที่เจ๊มาคุยกับเราเรื่องเนี้ยเราจะบอกให้ลืมไปเลยเพราะเราไม่เคยใส่ใจจริงๆเราไม่ซีเรียสหรอกคนทุกคนมันพลาดกันได้ แต่ทีเนี้ยก็อย่างที่บอกถ้ามันมา มีการพาดพิงถึงผัวถึงอะไรเจ๊อาจจะพูดใช้คำไม่สวย ใช้คำไม่เหมาะสมอันนี้อีหนิงก็คุยแบบโดยไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงเหมือนกัน บางทีอาจจะใช้คำพูดไม่เหมาะสมอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัย ลุงไว้ตรงนี้ด้วยแล้วรวมทั้งขอโทษขออภัยที่ทำให้เจ๊น่ะไม่โอเคด้วย รวมทั้ง วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของทนายอย่างที่บอกนั่นแหละ วิพากษ์วิจารณ์การทำงานเนี่ยทนายมีหลายคนและอีบีมันขยำผสมผสแต่ก็มีวิพากษ์วิจารณ์ถึงหลานเจ๊อยู่จริงแต่นั่นน่ะเราก็มุดหลังบ้านไปขอโทษเจ๊แล้วครั้งหนึ่ง คือเราก็รู้สึกไม่โอเคนะเพราะว่าเรื่องของเรื่องบางครั้งน่ะพูดแซบแซบร้อน อยู่ในหลังบ้านก็คิดว่าจะคุยกันแค่อยู่สองคนมันก็ไม่มีเสียหายถูกไหมก็คุยไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่ได้มีอคติส่วนตัวไม่ได้มีคิดร้ายกับครอบครัวเจ๊กันแล้วกันเอาอย่างนี้กันแล้วกัน นั่นแหละก็จะอธิบายไว้แค่นี้แล้วก็จะไม่พูดอะไรเยอะแล้วก็ เหมือนเดิมแล้วก็อยากจะฝากให้ ให้ทุกคนในช่องนี้ไม่ต้องไป ดึงความยาวสาวความยืดเพราะว่าอีหนิงนะกล้าสาบานเลยว่าไม่เคยคิดร้ายกับเจ๊วันไม่ว่าจะเป็นวันนี้วันหน้าวันไหน เพราะว่ามันไม่มีจริงๆ ขนาดทุกวันเนี่ยเจ๊วันไปนั่งพูดอะไรเราก็ไม่รู้ด่าเราหรืออะไร คนนั้นก็มาเล่าให้ฟังคนนี้ก็มาบอกว่าเจ๊ด่าเราว่าเรา เอาเป็นว่า อีหนิงไม่ถือสา ไม่ใช่อีหนิงกลัวเรื่องคดีความหรือกลัวใครจะมาดำเนินคดีทางกฎหมายไม่กลัว ถ้าเจ๊คิดว่า สิ่งที่อีหนิงพูดหรือว่าเมาหรือว่าคุยคุยที่ทำให้เจ๊ไม่พอใจ ถ้าเจ๊คิดว่า จะเอาคดีความมาฟ้องร้องกันในประเทศเยอรมันก็ยินดี ก็อีหนิงก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการเหมือนกัน เพราะว่าจะได้สบายใจไงเพราะว่าขอโทษเราน่ะ ทำอะไรผิดพลาดไปเราขอโทษในฐานะที่เป็นคนที่เคารพนับถือกัน แต่ถ้าเกิดคำขอโทษน่ะไม่มีความหมายเจ๊ก็ส่งหมายศาลมาก็แล้วกันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร คือเอาที่เจ๊สบายใจที่สุดน่ะอีหนิงไม่ได้ติดอะไรทั้งนั้นเพราะอีหนิงไม่เคยคิดร้ายกับเจ๊จริงๆไม่ว่าจะเป็นวันไหนไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ ตอนเนี้ย ก็ไม่รู้หรอกว่า อีหนิงน่ะพลาดตรงที่มานินทาหรือมาพูดอะไรจริงปากไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่กล้าทำก็กล้าขอโทษ แต่ถามว่า อีวันเพ็ญหรือว่าคนทุกคนที่เจ๊ล้อมรอบอยู่ตอนเนี้ย คนเหล่านั้นไม่ใช่เหรอที่ทำร้ายเจ๊ออกสื่อโซเชียล ถ้าเทียบกับสิ่งที่อีหนิงเนี่ยพาดพิงเล็กๆน้อยๆในการพูดกันหลังบ้านส่วนตัวกับอีบีหรือในกลุ่มที่โดนอีบีปั่นเนี่ย ซึ่งมันเทียบกันไม่ได้เลยนะ แต่ก็ไม่ซีเรียส เอาเป็นว่านั่นแหละคือเจ๊ไม่โอเคเจ๊ไม่พอใจคำขอโทษก็ไม่มีความหมายก็ไม่อยากจะเล้าหรือแล้วก็ไม่อยาก คือไม่ได้อยากจะคืนดีคุยกันหรือว่าไม่ได้อยากจะ มาเป็นเพื่อนเป็นฝูงอะไรกันเหมือนเดิมไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ก็แค่อยากจะอธิบายให้รู้ว่าจริงๆน่ะหน้าบ้านหลังบ้านอีหนิงไม่เคยคิดร้ายกับเจ๊กล้าการันตีเลย คนที่อีหนิงน่ะ คือให้ใจจริงๆก็คือเจ๊วิกกี้แล้วก็เจ๊วัน รวมทั้งเจ๊ที่สวีเดนอีกคนนึงเจ๊เอลลี่หรือเจ๊อะไรก็แล้วแต่ไม่อยากจะเอ่ยชื่อแกเดี๋ยวแกจะเสียหายอีหนิงเนี่ยให้ความเคารพนะ ไม่ได้มีคิดร้ายถึงปากจะพูดพาดพิงหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นการคุยอ่ะ ไม่มีการที่จะมองบรรดาเจ๊ๆในด้านลบเลยณที่นี้ไม่ได้เกี่ยวว่าอีหนิงนะได้เงินสนับสนุน ได้สติกเกอร์จากเจวิกกี้หรือได้อะไร อีหนิงไม่เคยต้องการอะไรสติกเกอร์หรืออะไรมันไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับการเป็นเพื่อนที่ดีที่คุยกันเข้าอกเข้าใจกันตอนนั้นณตอนนั้น คือมันมีสัมพันธ์ที่โอเคต่อกันตลอด แล้วเราไม่รู้ด้วยเรื่องอย่างเงี้ยอยู่ๆเจ๊ก็เดือดแล้วก็โกรธแล้วก็นั่งด่าอีหนิงทุกเย็นทุกเย็น ถามว่าเจ๊ด่าอีหนิง แล้วเจ๊สบายใจขึ้นไหมอ่ะ เจ๊ไปแจ้งภาษีหรือจะเข้า ไปกลั่นแกล้งอีหนิงด้วยการยื่นเรื่องตรงนั้นตรงนี้แล้วเจ๊สบายใจหรือเปล่า ทุกอย่างโอเคไหมจะทำให้สุขภาพเจ๊ดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างในกระบวนการที่เจ๊นั่งทำอยู่ตอนนี้นั่นมันคือความสุขที่แท้จริงของเจ๊แล้วตลอดเวลาหลายปีที่เจ๊นั่งร้องห่มร้องไห้โดนพวกนั้นกระทำย่ำยีน่ะ ตอนนั้นมันหมายความว่ายังไง กลายเป็นว่าตอนนี้คนที่เป็นอีเหี้ยอีห่ากลายเป็นอีหนิง คนที่นั่งกุมมือเจ๊อยู่ตอนนั้นกลายเป็นอีเหี้ยอีห่าที่ไม่เคยด่าว่าเจ๊แม้แต่คำเดียว คำพูดที่พูดออกไปก็ไม่ใช่เป็นคำด่า เจ๊จะเอาคลิปหลุดตัวไหนไปก็ช่างอีหนิงเนี่ยไปคุยตรงไหนก็มีแต่บอกให้ทุกคนน่ะอย่าเอาเรื่องปวดหัวไปใส่เจ๊วันนะ อย่าเอาเรื่องร้ายๆไปใส่แกนะ เพราะว่า พวกเรารู้ไงเรารู้ว่าเจ๊น่ะเครียดในหลายๆด้านแล้วมีเรื่องต้องดูแลรับผิดชอบเยอะมากเลยในช่วง2 ปีเนี่ย แล้วเราเข้าอกเข้าใจทุกอย่าง ตอนหลังเนี่ยเจ๊เข้มแข็งขึ้นมา เจ๊ยืนขึ้นมาได้เรานี่ดีใจนะ เราดีใจที่เจ๊เตรียมตัวพร้อมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ ว่าจะเป็นด้านไหน เราก็ดีใจกับเจ๊ด้วยซ้ำว่าจะได้ไม่ต้องแบบดาวอะไรมากมาย แต่นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลน่ะเราก็จะพูดทิ้งท้ายไว้ เป็นเขาเรียกว่า อธิบายไว้ไม่ต้องไปอธิบายบ่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราหรือ เราไม่ได้ต้องการมิตรภาพจากเจ๊นะเราอยากจะแค่อวยพรนะ คือเราไม่ได้มานั่งอวยเจ๊ไส้เลื่อนอะไรนะแต่เราพูดไอ้จริงๆอ่ะ แล้วเรากล้าการันตีเลยนะ
เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ คลิปที่ทำขึ้นมาฝากถึงเจ๊วันคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแก้ตัว และไม่ได้ต้องการความเห็นใจหรืออะไรใดๆหรือว่าดราม่าอะไรทั้งนั้นน่ะ แค่อยากจะพูดความในใจปกติฝากถึงเจ๊แค่นั้นเอง แค่อยากจะบอกให้เจ๊รู้ไว้ว่าไม่มีใครเขาคิดร้ายกับเจ๊เลยไม่ว่าจะเป็นอีหนิง คนฝั่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่เคยคุยกับเจ๊ด้วยดีตลอด ที่เขาให้ความเคารพเจ๊โดยตลอดไม่ว่าจะเป็นคนไหน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์คนฝั่งเนี้ย ที่เขา ได้รับความ อนุเคราะห์ช่วยเหลือในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนไหน แม้ว่าบางคนเนี่ย เขาจะไม่มีการทำคลิปออกมาขอบคุณเจ๊หรือว่าซาบซึ้งเจ๊เป็นกรณีพิเศษ แต่เราก็ได้พูดคุยกันโดยตลอดว่าเขาน่ะ ซาบซึ้งในสิ่งที่เจ๊ช่วยเหลือจริงๆเจ๊มั่นใจเถอะว่าไม่มีใครคิดร้ายกับเจ๊เลยไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆชั่วโมงนี้ ต่อให้เจ๊เนี่ยจะไปนั่งอยากจะเป็นศัตรูกับคนฝั่งนี้หรืออยากจะเป็นศัตรูกับอีหนิง อีหนิงก็ไม่ไปลบลาเป็นศัตรูกับเจ๊หรอกเพราะมันฝืนความรู้สึกแล้วเราไม่ได้รู้สึกอคติกับเจ๊จริงๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกโกรธไม่รู้สึกมีอะไรที่จะต้องไปฟาดงวงฟาดงาง เจ๊ไม่พอใจอะไรอ่ะเจ๊ระบายมันออกมาพูดไปเถอะ อีหนิงอ่ะทำไม่ดีกับเจ๊หรือว่าทำผิดในด้านคำพูดอ่ะยอมรับเลยว่านั่นมันก็เป็นแค่เพียงคำพูด แต่อีหนิงไม่ได้มีเจตนา ไม่ดีกับเจ๊ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อม ถ้าเกิดสิ่งที่อีหนิงพูดเนี่ย มันไม่ได้ออกจากความรู้สึกจริงๆของเราเนี่ยเดินไปพรุ่งนี้ให้ลดความลดหงาย ขาหักขาเดี้ยงไปเลยเพราะเราไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับเจ๊จริงๆเราไม่เคยคิดร้ายกับเจ๊จริงๆไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือว่าตอนนู้นหรือว่าตอนไหน ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เจ๊น่ะเอาคลิปหรือเอาเรื่องส่วนตัวของหนิงไปให้อีแตดแหลมโพสต์หรืออะไรก็แล้วแต่ เราจะมีแต่คำว่าไม่โกรธ เราจะมีแต่คำว่าให้อภัย เพราะเจ๊ไม่ใช่คนชั่วร้าย เจ๊ไม่เคยสร้างเรื่องสร้างราวอะไรเดือดร้อนให้มนุษย์หน้าไหน ตรงกันข้าม คนพวกนั้นต่างหากที่มันสร้างเรื่องสร้างราว ทุกข์ทรมานใจ เสียหายชื่อเสียงให้กับครอบครัวเจ๊ด้อยค่าในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เจ๊จนเจ๊ต้องมานั่งร้องห่มร้องไห้เจ็บปวดหัวใจนานนับปี เจ๊ต่างหากที่เป็นเหยื่อถูกกระทำ ไม่ใช่เจ๊ได้เคยไปทำร้ายใคร ก็อยากจะบอกให้เจ๊รู้นั่นแหละว่าทำไปเลย อีหนิงน่ะ สิ่งไหนก็ช่างนะที่เจ๊ทำและมันสามารถทำให้เจ๊เนี่ย ไม่ทุกข์ใจ สามารถทำให้เจ๊ลุกขึ้นมายืนและยิ้มได้อีกครั้งหนึ่งสามารถทำให้เจ๊เข้มแข็ง จากระยะเวลา 2-3 ปีที่เจ๊มีแต่เรื่องเนี่ยให้ต่อไปนี้ชีวิตเจ๊เนี่ย มีแต่ความสุขก็ทำไปเลย อะไรก็ช่างที่มันเป็น ความสุขความแฮปปี้ ก็ทำไปเลยการมานั่งเปิดตาหรือไม่พอใจอีหนิง ถ้าทำไปแล้วมันทำให้เจ๊รู้สึกดีขึ้นเจ๊ทำไปเลย อีหนิงจะไม่โกรธเจ๊ ย้ำอีกครั้งไม่โกรธไม่โกรธที่นี้ไม่ใช่พูดเพื่อแก้ตัวหรือพูดเพื่อเอาใจใครไม่จำเป็น เพราะว่าอีหนิงอยากให้เจ๊น่ะ เข้มแข็งและยืนอย่างเข้มแข็งยืนผงาดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะที่ผ่านมาเจ๊ถูกกระทำ โดยตลอดทำให้เจ๊อ่อนแอมากเลยเท่าที่เราคุยกันมาโดยตลอดวันนี้ เจ๊ลุกขึ้นมายืนมานั่งด่าอีหนิง มามีความแข็งแกร่งมา happy อีหนิงโอเคนะไม่เป็นไรด่าไปเลย เพราะอย่างน้อยเนี่ย ก็ทำให้เจ๊เนี่ยเป็นเจ๊คนใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมที่ต้องโดนผู้อื่นเนี่ยเขาด่าโดยตลอด โอเคนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะเจ๊ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเจ๊ต่อไปนี้มันจะมีแต่ความสุขมันจะมีแต่ความ happy ไม่ต้องโดนใครเขาบูลลี่ไม่ต้องโดนใครเขาประนามหยามหมิ่นศักดิ์ศรีอะไรต่างๆนานา ถ้าไม่พอใจอะไรจะดำเนินคดีกับอีหนิงก็ยินดีจ้ะไม่โกรธด้วย พร้อมเข้าสู่กระบวนการปกติทุกอย่าง แต่ก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่เคยคิดร้ายกับเจ๊ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง ก็ฝากทุกคนในหน้าช่องนี้ด้วยนะฝากทุกคนที่คนฟัง สิ่งไหนก็ช่างใครก็ช่าง อย่าไป ละเมิดหรือว่าไปพาดพิงอะไรใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับเจ๊วันเพราะว่ามันทำให้เราเจ้าของช่องอ่ะไม่สบายใจ คือเราอ่ะไม่อยากให้ใครไปมองเจ๊วันในด้านลบหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์โอเคเข้าใจแหละบางคนคันปากอยากจะพูดอยากจะอะไร แต่ก็ อย่าไปสร้างให้แกเสียหายเลยเพราะว่า เท่าที่ผ่านมานะ บทเรียนน่ะที่ผ่านมานะคนที่มันทำให้ เสียหายน่ะมันไม่ใช่ช่องเราตัวนั้นน่ะเราต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนฝากทุกคนในช่องนี้ด้วยกันแล้วกัน เพื่อความสบายใจของเจ้าของช่องอย่างเราเพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปบล็อกคนที่ บูลลี่เจวันหรืออะไรต่างๆนานานี่คือเอาสบายใจเรานะไม่ได้เอาใจเจวันหรือใครนะเพราะเราสบายใจแบบนี้ ฝากทุกคนด้วยเนาะ ก็ขอให้เจ๊โชคดีในทุกอย่างกันแล้วกันสุขภาพเจ๊เนี่ยขอให้ มีสุขภาพที่แข็งแรงหายไอหายเจ็บหายป่วยทุกสิ่งทุกอย่างโอเคค่ะ ขอบคุณทุกอย่างที่เจ๊เคยช่วยเหลือเนาะแล้วก็นั่นแหละ แยกย้ายไปเริ่มต้นชีวิตที่ดีด่าอีหนิงถ้าชีวิตเจ๊มัน happy เจ๊ก็ด่าไป อีหนิงถือว่า ได้ชดเชยสิ่งที่อีหนิง อาจจะละเมิดหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่โอเค อีหนิงอ่ะในโลกโซเชียลยกให้เจ๊คนเดียวกันละกันอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันเรื่องกฎหมายกลัวอำนาจกฎหมายแล้วไม่กลัว ใครก็ช่างที่ละเมิดอีหนิงในประเทศเยอรมันเนี่ยอีหนิงสอยแน่ แต่ไม่ใช่เจ๊วันแค่นั้นเองโอเคนะ โชคดีนะเจ๊หวัดดีจ้า